กล้องวงจรปิดวาตาชิ
เมื่อคืนนี่โจรขึ้นบ้านกูแม่เมื่อเช้ากูเลยออกมาเบิ่งกล้องวงจรปิดเป็นจังไดล่ะพ่อใหญ่มืดตื้อๆเลยมันถ่ายตอนกลางคืนบ่ได้
ฮะ เป็นจังไดล่ะพ่อใหญ่ โอ้ย
แต่ก็ยังดีมีกล้องตัวหนึ่งมันอยู่ใกล้ไฟมันเลยจับภาพได้
โอ้ดีเลยโจรหน้าตาเป็นจังไดล่ะพ่อใหญ่
ไปจักเหลียวภาพมันบ่ชัดจักผู้ใดแล้ว
แล้วมันได้หยังไปแน่
เงินที่กูเสี่ยงเมียไว้นั่นแล้ว
เมื่อก่อนรถต่ำกันอยู่หน้าหมู่บ้านกล้องของหมู่บ้านก็บ่ชัดบ่ชัดพ่อใหญ่
ทำไมไม่เปลี่ยนมาใช้วาตาชิล่ะเพราะใช้แล้วภาพชัดสตาร์ทติดง่าย
โอ้ย
ไม่พลาดทุกเรื่องราวสำคัญกับกล้องวงจรปิด เทคโนโลยีสุดล้ำจากวาตาชิ มีให้เลือกหลากหลายทั้งแบบไร้สายและเดินสายพร้อมเครื่องบันทึก ที่สามารถบันทึกได้ยาวนานเป็นเดือน มีออปชั่นเสริมให้เลือกมากมายทั้งแบบบันทึกเสียงได้ ภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน ทั้งบันทึกภาพกลางคืนชัด ช่วยให้คุณทราบทุกการเคลื่อนไหว มีหลักฐานชิ้นสำคัญเพิ่มเติม กล้องวงจรปิดวาตาชิ มาพร้อมกับระบบ เอ ไอ Smart Search สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหว ระบุใบหน้าทะเบียนรถชัดเจน ปลอดภัยเหมือนมีบอดี้การ์ดมาคุ้มครองคุณ
โอ้ยติดแล้วเด้อกล้องวงจรปิดวาตาชินี่เห็นแล้วปรินาคนไล่เห็นแล้ว
หู้ไปพ่อใหญ่บัดนี้ผู้ใดมาหลอยเงินที่เจ้าเสี่ยงเมียไว้
เมียกูนั่นละตายบานนี้
ชัดเจนทุกความปลอดภัยต้องกล้องวงจรปิดวาตาชิ